สิ่งที่ต้องกระทำ เรียกว่าการงาน หรือการงานคือสิ่งที่ต้องกระทำ ในฐานะเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ไม่อาจจะผ่อนผันให้ได้ว่าไม่ต้องกระทำ <coughs> ขอให้รู้สึก หรือเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าการงานอย่างนี้ เราก็จะ พอใจที่จะเกี่ยวข้องกับการงาน หรือเห็นว่าการงานเป็นสิ่งที่มีเกียรติ เป็นสิ่งที่ ทำความเป็นมนุษย์ ให้สมบูรณ์ พิจารณา กัน ละเอียดละออสักหน่อย ถึง สิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่ต้องกระทำ สิ่งที่ต้องกระทำนั่น โดยทั่วไป มันก็เล็งถึงสิ่งที่ทำให้รอดชีวิตอยู่ได้ เป็นข้อใหญ่หรือเป็นข้อแรก นี่ทุกคนเข้าใจ และเข้าใจได้โดยธรรมชาติ คือธรรมชาติบังคับให้เข้าใจ มีสัญชาตญาณ ที่รู้ได้เองเกี่ยวกับสิ่งนี้เป็นต้นทุนอยู่เป็นส่วนใหญ่ ถ้าเขาจะหิวขึ้นมาแล้วเขาก็ต้องหากิน เพื่อระงับความหิว หรือเพื่อให้รอดชีวิตอยู่ได้ นี่มันสอนให้เอง สิ่งที่ต้องกระทำในการรอดชีวิตอยู่ และที่แฝงกันอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั้น ยังมีอยู่อีกแขนงหนึ่ง คือการสืบพันธุ์ อย่าให้สูญพันธุ์ไป อันนี้มันแปลกประหลาดอยู่ว่าทำไม จึงต้องเป็นอย่างนั้น จะถือว่าเป็นหน้าที่ของพระเจ้า ผู้สร้างสิ่งทั้งปวงมา ให้เป็นลัทธิที่ฝากไว้กับความเชื่อดังนี้ก็ได้ พวกที่ไม่ถือลัทธิอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น ธรรมชาติธรรมดา ของสิ่งที่เรียกว่ามีชีวิต แล้วก็ต้องการที่จะสืบพันธุ์ เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์ ถือเป็นเรื่องธรรมดาเสียเองอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งเป็นคำพูดในรูปแบบของวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับชีววิทยาโดยตรง ที่เราจะเห็นได้ง่ายๆจะรู้สึกได้ง่ายๆว่าการสืบพันธุ์ไม่ให้สูญพันธุ์นี่ เป็นความรู้สึก ตามสัญชาตญาณคือเกิดได้เอง รู้สึกได้เอง และเป็นไปได้เอง ใน สิ่งที่มีชีวิตระดับต่ำสุด คือพวกพืชพันธุ์ไม้ พฤกษาชาติทั้งหลาย ก็ต้องการที่จะสืบพันธุ์ไว้ไม่ให้สูญพันธุ์ จึงได้ต่อสู้อย่างยิ่งในการที่จะมีดอก และมีผล ต้นไม้จะดิ้นรนเพื่อจะมีดอกและมีผล ถ้ารู้สึกว่าจะต้องตาย แล้วก็จะรีบออกดอกออกผลมาเป็นการใหญ่ ก่อนหน้าแต่ที่จะตาย ดังนั้นจึงมีเคล็ด สำหรับผู้ที่อยากจะบังคับให้ ต้นไม้ออกดอกออกผล โดยการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นการแสดงว่าจะทำให้มันตาย เป็นไปสับไปฟันหรือเอาไฟไปลน ให้มันเกือบตาย มันก็จะรีบออกดอกออกผลมาทันที ดังนี้เป็นต้น เรียกว่าไอ้สิ่งที่มีชีวิตแล้ว ย่อมมุ่งหมายเป็นอย่างยิ่งที่จะสืบพืชพันธุ์ให้ยังคงอยู่ การที่ ไม่สูญพันธุ์นั่น เป็นความหมายของคำว่าชีวิต เพราะว่าชีวิตนี้ ชีวิตเดียวมีอยู่นี่ ถ้าเกิดตายลง มันก็เท่ากับไม่มีชีวิต สิ่งที่เรียกว่าชีวิตจึงคิดเผื่อไป ถึงกับว่าถ้าชีวิตนี้ตายลง ชีวิตอื่นก็ยังจะสืบแทนอยู่ต่อไป เพื่ออย่าให้สิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั้นสิ้นสุดลง ดังนั้นจึงมีความรู้สึก ที่ต้องการจะสืบพันธุ์ ไว้ อย่างแรงกล้า นับตั้งแต่ ต้นไม้ พฤกษาชาติทั้งหลาย สูงขึ้นมาถึงสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็สูงขึ้นมาถึงมนุษย์ เป็นที่ รู้กันดีอยู่แล้ว ว่า เป็นธรรมชาติอันรุนแรงอย่างไร หรือจะถือว่าเป็นความประสงค์ของพระเป็นเจ้า ก็เป็นความประสงค์ที่เฉียบขาดอย่างไร ควรจะรู้จักแก้ไขปัญหาอันนี้ ให้ลุล่วงไปโดยที่ไม่ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา